กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยครับ ก็กลับมาเลยครับสำหรับ Deck Profile นะครับผมความจริงนะผมว่าจะไม่ทำ list นี้ละนะครับผมแต่ด้วยความที่เอ่ออยากให้ทุกคนมีแนวทางในการจัด list นี้นะผมส่วนมากคลิปวิดีโอในการจัด deck ฮีโร่สายยอด robot เนี่ยมันค่อนข้างมีน้อย ผมก็เลยมาทำให้ทุกคนดีกว่านะครับผมเพราะว่าเป็นแนวทางเนาะนะครับในมุมมองผมว่าจัดยังไงนะเล่นสายนี้ครับสายนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะครับถ้าผมลองเล่นดูเนี่ยปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่เล่นเอ่อบัดดี้ไฟสายฮีโร่พวกแบบฮีโร่เวิลด์หรอกนะครับส่วนมากจะเล่นพวกดราก้อนเวิลด์ดักเน็ตมากกว่า แต่พอผมได้ชุด เอส ยู บี ศูนย์ ห้าขีดสองมาเล่นเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ deck มันก็สนุกดีดีว่ะเออผมก็เลยลองจัดมาเล่นดูดีกว่าสำหรับตัวของยอด robot นะครับผมโอเคฮิลแฟกก็เป็นฮีโร่เวิลด์นะครับบัดดี้ก็จะเป็นตัวของเรือรบยอดมิตรภาพทาคาสกินะครับผมโอเคก็เพบัดดี้เรานะครับ ต่อไปก็เป็นบัดดี้เรานะครับผมสำหรับตัวของทาคาสกินะครับ ก็โอ้มันจะมืดไป ติดไว้เลยสี่ใบเลยครับ skill คือตัวมันจะไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกกักเครื่องมือ soul จะไม่โดนถอดด้วยความสามารถของการคู่แข่ง ขณะที่เรา station การ์ดนี้ครับ ยอด robot ทุกใบบนสนามเราไซส์ลดลง สาม ครับ เก่งมากนะครับผมคือเป็น item ได้เป็น item แล้วก็เป็นเอ่อตัวไซส์ลดลงได้นะผมถ้าทุกคนนึกไม่ออกก็นึกถึงตัว iBox ในตัว เอส ยู บี ศูนย์ หนึ่ง ที่เป็นสาย Battle Building นะครับ skill คือเมื่อจบ turn ของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนำ monster บนสนามเราไม่ไม่เกินสามใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้ครับ แล้วมี counter act นะครับผมคือ เมื่อเริ่มต้นเมื่อในระหว่าง attack phase ทั้งสองฝ่ายครับ สามารถ call ยอด robot จาก soul การ์ดนี้นะโดยจ่ายค่า cost ครับ แต่ call cost จะลดลง สอง gauge นะครับผมมี penetrate double attack soulguard แล้วก็ station ครับ station คือการจ่าย สาม gauge แล้วก็นำหกใบบนสุดจากกองการ์ดเราสู่ soul การ์ดนี้ครับผม station คืออะไรครับ station ก็เหมือนเป็น ride กับ transform มาแหละ แต่ว่าอาจจะพิเศษตรงที่ ride station ว่าไอ้พวก station เนี่ยจะมีความสามารถคือในการเอาเข้า soul ตัวเอง ปกติ item บางใบอาจจะไม่มีการเอาเข้า soul แต่ station เป็น keyword แรกเลยที่เอาเข้า soul ได้นะผมส่วนมาก deck พวกนี้จะเป็น deck เรือรบมากกว่านะครับ สมัยก่อนนะครับผมที่เขาเล่นกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ติดไว้สี่ใบเพราะว่าเป็นใบสำคัญที่เอามาเล่นนะครับผมโอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ monster นะครับผม ตอนนี้เป็นไอบอกนะครับเดี๋ยวตัวนี้มันถือตัวนี้ก็ข้างบนมีเขียนว่าการนี้ถือว่าเป็นเอ่ออะไรการรวมร่างแห่งมิตรภาพไอบอกนะครับผมก็คือเป็นร่างเก่าด้วย ใส่สี่ใบครับ เพราะว่า skill มันคือ call cost จ่ายสาม gauge นะครับ แล้วก็เมื่อการที่เข้าสนามหรือ ride เราเลือกสั่งหน่วย จากนั้นหากเข้าเข้าสู่สนามหรือ ride จากความสามารถของ Battle Building หรือยอด robot จะโม่หนึ่งใบจากกองการ์ดเราหนึ่งใบนะ อะไรก็ได้ลง drop แล้วก็สับกองการ์ดแล้วก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมมี double attack soulguard นะครับใบนี้เก่งนะครับผมคือหลายคนที่ผมไปเห็นเขาแข่งเนี่ยเขารอดตายเพราะไอ้ตัวนี้เลยครับ เพราะว่าตัวนี้ทั้งฮิวสามคือมัน call ได้รัวๆครับ แต่หากอยู่ใน soul ของเอทาคาซึกิมันจะเป็นการ call จ่ายหนึ่ง gauge heal สามจ่ายหนึ่ง gauge heal สามอะไรแบบนี้ heal สามโมโมจั่วโมจั่วโมจั่วนะครับผม ผมก็เลยรู้สึกว่าใบนี้เป็นเป็นใบสำคัญมาก เอาไปเล่นกับ deck เก่าสายเก่าก็ได้สาย Battle Building แต่ว่าเป็นสายยอด robot เนี่ยจะเก่งมากนะครับผมโอเคเพราะว่ามัน call ได้จาก soul ไงฮะ soul มีสามใบก็ call สามใบแบบจ่ายหนึ่ง gauge อะเพราะว่า gauge ลดลงสองเพราะว่าตัวมันจ่ายสาม gauge พื้นฐานโอเค ใส่ไปเออสามใบ เอ้ยสี่ใบดิโอเคสี่ใบ ตอนนี้ก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะครับ ก็ยอดเอ่ออะไรเนี่ยกวียอดมิตรเอ่อกวีสงครามยอดมิตรภาพครับ Talking เนาะ skill Talking คือเขาเขาจ่ายสอง gauge นะครับ ก็เมื่อเรา ride การ์ดนี้นำการ์ดที่มีคำว่ากวีสงครามที่ชื่อต่างกันจากกองการ์ดเราไม่เกินสามใบ ขึ้นมือและสั่งของการ์ดเทคบนไม่สนใจครับ เราสนใจแต่เทคล่าง เขาแรกครับผมวิชาคำราม G Legend Finger อะไรนี่แหละ สามารถทิ้งการ์ดที่มีคำว่ากวีสงครามหรือยอด robot จากมือเราหนึ่งใบ หากทิ้งจนจบ turn เนี้ยยอด robot ทุกใบบนสนามเราเอ่อจนจบทีนี้การ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ power บวกหนึ่งหมื่น defense บวกหนึ่งหมื่นบวกบวกสองคีครับใช้ความสามารถเนี้ยในเพียงหนึ่งครั้ง turn ไอวิชาฟ้าคำรามไอวิชาคำรามเนี่ยแหละเออตอนนี้มี double attack แล้วก็ ride ride คือจ่ายสาม gauge นะครับผมตอนนี้เล่นกับสายเก่าก็ได้ครับ ตัวนี้แทบจะเป็น เขาเรียกว่าตัวสามัญของ deck เอ่อเอ่อยอดเอ่อกวีสงครามเลยครับ เพราะว่ามันแจก buff หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองคีครับ ถ้ามันได้ buff เนี้ยมันจะตีสองหมื่นกับสองหมื่นสี่คี นะครับโอเคตอนนี้มี double attack นะผมค่อนข้างเก่งมากครับ buff ให้เพื่อนตีหนักมากขึ้นนะครับผม ติดไว้สี่ใบเลย ต่อไปก็เป็น นี่เป็นสายเก่าบ้างเกาะชั้นนอกยอดมิตรภาพนะครับผมสเตเจียนะครับผมเป็นไซส์สามนะครับ ก็ใส่มาเออสามใบครับเออลืมไปพวก ยอด robot size จะไซส์สามหมดเลย deck นี้นะครับผมตัวมันมี skill คือเขาจ่ายสอง gauge ครับคูทูเปอร์ที่ไซส์นั่นเดิมเป็นหนึ่งบนสนามเราไซส์จะลดลงเพิ่มอีกหนึ่งนะครับผมโอเคและมีเคาน์เตอร์ครับในระหว่าง attack phase ของเรา call คูทูเปอร์ยอด robot ไม่เกินหนึ่งใบจากมือ โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ครับใช้เทคนิคเพียงหนึ่งครั้ง turn ไม่ติดชื่อ skill ลงตัวใหม่ก็ใช้ต่อได้ครับ สามารถลงตัวมันได้เพราะว่าตัวมันก็ติดยอด robot นะครับผมนี่คือ bug อย่างหนึ่งครับ แล้วก็มี move กับเทเนเทเนาะตอนนี้หากอยู่ใน soul คือเราสามารถ call ตัวที่แบบว่าจ่าย gauge แพงอย่างเช่นตัวการ์ด burn อะไรนะจ่ายสี่ gauge แล้วก็ตีตีปุ๊บ call การ์ด burn มาตีต่อเนี่ยเออถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่สำคัญมากแต่ผมใส่มาสามใบเพราะว่ามันจะไม่มันจะไม่เหลือที่ใส่พวกมอนตัวอื่นนะครับผมก็ เป็นใบหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะ call ได้รัวครับถ้าไม่โดนเรายันที ต่อไปก็เป็น promo นะครับที่ได้จากงานนะครับผมที่ผมไปมานะครับ นั่นคือคิงลาดานะครับผมเฟรมจู่โจมใหม่นะครับผมสายฟ้าขาวนะครับ และมี skill คือเมื่อการที่เขาอยู่บนสนาม หรืออยู่ใน soul ของเรือรบ และและคูทูเปอร์ทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูกกลับขึ้นมือ ความเสียหาย เดไอความสามารถจะไม่ถูกยกเลิกและความเสียหายที่เราได้รับจะลดลงหนึ่งหน่วย จากทุกอย่างครับ จากยิงเลือดจากตีก็จะลดลงหนึ่งหน่วยครับ และเทคหนึ่งคือ หากการ์ดที่อยู่ใน soul ของเรือรบ ต่อจำนวนการ์ดใน soul ของเรือรบทุกการ์ดทุกใบบนสนามเราได้รับ power บวกสองพัน หากเรือรบมี soul ประมาณเจ็ดใบเนี้ยเออ เจ็ดใบก็จะบวกประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็หากมันอยู่ใน soul สองตัว โอ้โห ผมไม่รู้ว่านับตัวมันไหมถ้าใครรู้ว่านับตัวมันหรือไม่นับตัวมันก็คอมเมนต์ออกมาด้วยนะครับผม สมมุติว่าไม่นับตัวมันเนี่ย เออ soul มันจะนับมันประมาณ เออเจ็ดใบมีมันสองตัวสี่พันสี่พันเจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดมั้งเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเออเจ็ดสี่ยี่สิบแปดก็ประมาณสองหมื่นแปดอะ โกงไหม โกงนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ใส่สามใบเลยครับ แล้วก็วิธีเอาเข้า soul คือจะอยู่บนสนามหรืออยู่ใน soul ก็ได้ อยู่บนสนามก็เก่ง อยู่ใน soul ก็เก่งนะ แต่ว่าแนะนำอยู่ใน soul มันจะเก่งสุดนะครับผมโอเค เดี๋ยวมาสามใบ ต่อไปเป็น ตัวของ Ultimate Card Burn นะครับ จ่ายสี่ gauge นะ call cost มี Counter Act นะผมคือ ride ได้นะครับผม การ์ดนี้จากมือโดยจ่าย cost นะครับผม skill มันคือการ์ดนี้ไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกการ์ดขึ้นมือ จะไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งอ่ะ อีกเทคนึงคือ penetrate นะครับผม double attack แล้วก็ ride นำการ์ดที่มีคำว่าการ์ด burn ในชื่อการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบลง drop แล้วก็จ่ายสี่ gauge นะครับผม ตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับ เรามีไอตัวเทเจียตัวนั้น ตีปุ๊บทอทอตัวนี้มา ตีสี่ขีสี่หมื่นครับ ตีไร้เทียมทานเข้านะครับผมพามายืนตัว talking บวกหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นอะไรก็จะตีประมาณห้าหมื่นหกคี penetrate นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสำคัญหนักเหมือนกันครับ แต่ใส่สองใบเพราะว่าตัวบุกนิกเนี้ยก็มีตัวของไอบอกเอ่อเทเจีย แล้วก็ตัวของเอ่อ talking ตัวนี้ก็เป็นเหมือนตัวบุกตัวปิดมากกว่าตัวปิดเกมนะครับผมโอเค ใส่สองใบนะครับ อ่าอันนี้ก็ตัวปิดเกมนะครับผมสำหรับตัวของ เทพยักษ์ยอดเห็นเอ่อเทพดับยักษ์ยอดมิตรภาพไคเซริออนนะครับผมก็เป็นไคเซริออนตัวเก่านะครับผม เป็นร่างใหม่นะครับ skill คือคอคอจ่ายสาม gauge นะครับ แล้วก็เราเมื่อเราทำ ride เป็นการ์ดนี้นำ Brave Machine ที่มีคำว่าเทพ ในชื่อการ์ดไม่เกิน สี่ใบ สี่ใบจากกองการ์ดเราสู่ soul การ์ดนี้และสับของการ์ดครับ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดช่องช่อง drop เราไม่เกินสี่ใบเข้าสู่ soul การ์ดนี้ครับผม และหากการ์ดนี้มี soul สี่ใบมากกว่า การ์ดนี้จะบวกสองคีครับ แล้วก็มี soulguard แล้วก็ ride ride ก็คือวางการวางทับการ์ดที่มีคำว่า ride แล้วก็จ่ายสอง gauge นะครับวันนี้ไปเล่นกับสายเก่าก็ได้ครับ แต่สายเก่าคงไม่มีใครเล่นแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าของเริ่มหายากแล้ว ตอนนี้เป็นตัวปิดเกมเหมือนกันนะครับ ถ้ามันอยู่ไอตัวเอ่อไอตัวไอ talking มันจะเป็นเจ็ดคีนะครับผมโอเค ไม่มี penetrate ครับเสียดายตัวนี้นะครับผมตัวนี้เราต้องพยายามเคลียร์บอร์ดคู่แข่งให้ครบแล้วก็ call ตัวนี้จาก soul นะครับผมโอเค สองใบ ต่อไปก็เป็นสองตัวนี้นะครับผมก็ที่ผมใส่มาน้อยเนี่ย ผมไม่ได้มองว่ามันมันเขาเรียกว่ามันกากหรือว่ามันไม่เก่ง ผมรู้สึกว่าเงื่อนไขมันยากนะครับผมสองตัวนี้ก็เลยไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับเออเริ่มจากใบนี้ครับ Winning Maximum นะครับผม skill มันคือเขาคอจ่ายสาม gauge นะครับ แล้วก็มีเทคหากเรามีเลือดหกหน่วยต่ำกว่า ride เชนเชอร์และยอด robot ทุกใบบนสนามเราได้รับ power เออไม่ถูกทำลายนะครับผมเอ่ออะไรนะไม่ถูกกลับขึ้นมือและความสามารถจะไม่ถูกยกเลิกโดยความสามารถการคู่แข่งคือกันขึ้นมือกันใบเทคคือได้รับ power defense อย่างละ หกพัน ครับ ทั้งบอร์ดที่เป็นยอด robot หรือ Licensure เมื่อการจบการต่อสู้ของการนี้นะครับผมที่การนี้โจมตีหากเรามีพลังชีวิตของเราต่ำกว่า จุดนี้ Licensure ทุกใบบนสนามได้รับ Quadruple Attack ครับ ซึ่งนับตัวมันด้วย เพราะว่าตัวมันก็เป็น Licensure นะครับผม ถ้าอยู่กับตัว Talking และเรามีเลือดหกหน่วยมันจะตีห้าคีสี่รอบ Penetrate Counter Attack นะครับ โหดมาก แต่ว่าเงื่อนไขยากหน่อยผมเลยใส่ว่าใบหนึ่งนะครับผมโอเค ต่อไปเป็น ตัวของเอ่อไกเอ่อไกเอ็นไกเทนโอนะครับผม skill คือนำ monster บนสนามเราหนึ่งใบ หรือมากกว่านะครับผม เข้าสู่ soul การนี้จ่ายสาม gauge ครับ counter attack ครับ เลือกการ์ดบนสนามแข่งไม่เกินหนึ่งใบถอด soul ของการ์ดที่เราเลือกนั้นนำลง drop และหากทำนะ แล้วก็ทำลายการ์ดนั้นหากทำ stand การ์ดนี้นะครับผม ซึ่งผมเอาไปเล่นผิดด้วย คือผมไม่กดเทคทำลาย กด text ถอด soul ถอด soul แล้วก็ทำลาย แล้วก็ stand ตี stand ตี ตัวนี้มีประโยชน์ครับ เจอ deck ที่ไม่มีไม่มีการถอด soul เนี่ยใบนี้เป็นใบที่ค่อนข้างที่จะกวนประสาทคู่แข่งเหมือนกันหาคู่แข่งมี soul เยอะๆเออ ก็มีเทเท soul guard เนาะก็ติดไว้หนึ่งใบนะผมว่าเป็นตัวที่การถอด soul ก็มีการแทบทุก deck แหละใบนี้ก็เป็นตัวที่แบบว่าไว้กันเจอพวกที่ไม่มีการถอด soul นะ soul หนาๆนะไม่มีกันก็ใบนี้เป็นแนวทางได้ ต่อไปเป็นเวทมนต์นะครับผม เวทมนต์ก็จะเป็นตัวของ ใบนี้นะครับ สหพันธ์แห่งนักรบครับก่อตั้งหน่วยยอดยอดไอยอดไอมิตรภาพนะครับผม cast cost จากหนึ่งเลือดนะครับผมเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านนี้แล้วก็ไล่ใบนี้เพียงหนึ่งครั้ง turn skill แรกนำ monster ยอด robot ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือสับกองการ์ดอ่ะเทคที่สองคือนำ monster จากช่อง drop เรา เอ่อรวมกันไม่เกินสองใบเข้าสู่ soul ยอด robot บนสนามเราหนึ่งใบครับผมซึ่งมีประโยชน์ทั้งคือทั้งหาอาสกิทัสกิแล้วก็หาเอ่อเอาตัวโซโซตัวอยู่ใน drop เก่งๆเนี่ยเข้า soul เรือเรานะครับตอนนี้มีประโยชน์นะผมทั้งหา search หาขึ้นมือหรือว่าเอาเข้า soul นะครับผมเพื่อ call จาก soul นะครับ สี่ใบเลย โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวของการ์ดฟาร์ม การ์ดฟาร์มก็จะเป็นตัวของประชุมภารกิจนะครับผม skill คือ ไล่กันนี้ได้เมื่อเรา ride หรือ station อยู่นะครับ เปิด top สามครับ นำให้ดูหนึ่งใบอ่ะเข้า gauge หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือจะทิ้งลง drop หรือว่าจะเอาเข้า soul การ์ด item บนสนามเรานะครับผม ก็มีทั้ง บี ดีทั้งได้มือได้ gauge แล้วก็ได้ยัด soul นะครับหรือเอามาถม drop ก็ได้นะครับผมโอเค แต่ส่วนมากเอามายัด soul มากกว่าถ้าไม่เจอพวก monster ที่เป็นหุ่นยนต์เนาะถ้าเจอหุ่นยนต์ก็จะเอายัด soul ถ้าไม่เจอก็จะเอาลง drop มากกว่านะเพราะว่ามันจะไม่มีประโยชน์ ก็ติดไว้สามใบครับเพราะว่าเป็นการ์ดฟาร์มสามมันมันจำฮีโร่เนาะถ้าที่ deck ที่มันมีไหลนะครับผมเป็นสามัญ ต่อไปก็เป็น ตัวของ Extra Order ครับ ทิ้งคูดูเปอร์หรือยอด robot จากมือเราหนึ่งใบ จั่วสองเรา station อยู่ จะได้จั่วอีกหนึ่งนะครับไล่ Extra Order ได้เพียงหนึ่งครั้ง turn ก็จั่วสามนะครับผม ก็เป็นใบที่เก่งเหมือนกันจั่วสามนะครับผมแค่ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ต่อไปเป็นการ์ดเซตนะครับผม มิดยังไงล่ะเจ้าคะนะครับผม ยอด robot ทุกใบบนสนามเราจะไม่ถูก rest และความสามารถจะไม่ถูกยกเลิกด้วยความสามารถของการคู่แข่ง และเมื่อมีการเข้าสู่ soul ยอด robot ได้ชาร์จจั่วนะครับผมใช้ turn ละครั้งนะครับไม่ติดชื่อ skill นะครับผมเซตใหม่ก็ใช้ต่อได้ แต่เซตได้แค่ใบเดียวนะครับผมใบนี้ถ้าคือยังไงเดียมีการเข้า soul สมมุติว่าเราได้ไอ อย่างเงี้ยสมมุติว่าเราเข้า soul เรา call สกิเข้า soul ก็ได้ชาร์จจั่วครับ ขออะไรก็ได้ที่มันติดชาร์จจั่ว นะครับผมโอเค อย่างเช่นตัวของไคเซริออนเนี่ยเข้า soul ชาร์จจั่วนะครับผมโอเค แต่มันติดในครั้ง turn เนาะ ใส่สามใบครับเพราะว่ามันกัน rest กันใบแล้วก็ได้ได้ชาร์จจั่วด้วยนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นการป้องกันแล้วล่ะนะครับผม ก็จะเป็นไม่ยอมง่ายๆหรอกนะครับผมชื่อเท่นะครับผมถอด soul หนึ่งใบหรือมากกว่าของยอด robot บนสนามหนึ่งใบ เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านหลังนี้ เลือกการ์ดบนสนามเราไม่เกินหนึ่งใบต่อจำนวน soul ที่ถอดด้วย cast cost การใบนี้ และ stand การ์ดที่เราเลือกเหล่านั้น แล้วก็อีกเทคนึงคือเลือกการ์ดบนสนามแข่งไม่เกินหนึ่งใบต่อจำนวน soul ที่เราถอดด้วย cast cost ของการ์ดนี้นะจนจบ turn turn เนี้ยการ์ดที่เราเลือกลบ power หนึ่งหมื่นและลบคีสามคีครับ โอ้โห deck ตีหนักๆนี่ก็ ลบสามคีถือว่าไปเจอ deck อาทูล่าอะไรประมาณนี้เอออาทูล่าก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับผม โอเค ติดไว้ เอ่อสามใบนะครับเพราะว่าเป็นใบทั้งตีทั้งมี wave แล้วก็ทั้งป้องกันด้วยนะครับผมโอเค ติดไว้ก็สามใบ ต่อไปเป็นการ์ดฟาร์ม ของสามัญเลยครับใบนี้นะครับผมก็ deck เอ deck อะไรนะกองพลอากาศยานก็ไปเล่นได้สำหรับตัวของ จงฟังเสียงตะโกนแห่งจิตวิญญาณของฉันนะครับ ชื่อ ไล่กันได้ได้เมื่อแข่งสนตีและเรา ride หรือทันหรือ station อยู่เคาน์เตอร์ครับยกเลิกโจมตีนั้นหาก item บนสนามเรามี soul ตั้งแต่ หนึ่ง ใบหรือมากกว่าชาร์จสองและได้เลือดสองครับ และหากมี soul สามใบมากกว่าได้จั่วหนึ่ง นั่นก็คือยกเลิกตีชาร์จสอง heal สองจั่วหนึ่งมี soul สามใบมากกว่ายกเลิกตีชาร์จสอง heal สอง มันไม่ติดหนึ่งครั้ง turn นะและไม่เป็นการ์ดป้องกันที่แบบว่าเดี๋ยวนี้ deck สมัยนี้การ์ดป้องกันแบบยกเลิกตีชาร์จสอง heal สองจั่วหนึ่งนี้มีแค่ทุก deck แล้วครับ แต่นี้ก็เอาไปเล่น deck ฮีโร่เวิลด์สายไหนก็ได้นะครับผมแต่ขอให้เป็นสายที่มีความสามารถ ride หรือ station อยู่นะครับผมสามารถได้ไปเล่นพวกกองพลอากาศยานมากกว่าว่ามันต้องยัด soul นะครับ สามใบ ต่อไปไว้บนสายยานละสองใบแล้วล่ะ Hero Time นะครับผมไล่ได้เมื่อเราใส่ item อยู่นะครับ cast cost เจ็บจ่ายหนึ่งเลือดนะครับผมเปิดสามนำที่ดูหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge ครับทั้งได้มือได้ gauge ด้วยครับแล้วก็ deck นี้ค่อนข้างใช้ gauge เยอะอยู่ ก็ประมาณหนึ่งครับถ้าเราไม่ได้มีตัวสำคัญอยู่ใน soul สมมติว่าตัวสำคัญอยู่ในมือเราเราก็จะ call มาก็ได้พอ call จบ turn ปุ๊บเอาเข้า soul นะครับผมก็จะประมาณนะครับลูกเล่น ก็ติดไว้สองใบนะครับเพราะว่าการฟาร์ม deck นี้จะเยอะแล้ว ต่อไปก็เป็นโรงเก็บแบบ machine เนาะตัวนี้เป็นใบเก่านะครับ อันนี้เขามีรีมาให้นะครับ ก็ skill คือไล่ได้เมื่อเรา ride หรือ station อยู่เท่านั้นนะครับเคาน์เตอร์ครับ เลือกการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบ เปิด top สามนำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบที่เราดูอะเข้าสู่ soul การ์ดที่เราเลือกที่เหลือเข้า gauge นะผม เดี๋ยว ไม่บอกว่าไม่เกินเนาะสมมติว่าไม่มีอะไรก็ชาร์จสาม gauge นะครับผมก็ติดไว้สองใบนะเอามา ชาร์จเข้า soul turn คู่แข่งอะไรมาได้เพราะว่าติดเคาน์เตอร์ เจอแล้ว Hyper Energy นะครับ นำการ์ดที่เป็นคำว่า Hyper Energy จากกองหรือ drop เราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ หากค้นหาจากกองสามการ์ดจากนั้นหากเรา ride station อยู่ได้จั่ว และเราสามารถเจอแล้ว Hyper Energy ได้เพียงหนึ่งครั้ง turn ก็หา Hyper Energy ชาร์จสี่ gauge แล้วแล้วก็ได้มือด้วยนะครับผมใบนี้เป็นใบที่สำคัญมากนะครับ ใครที่เล่นสาย ride หรือ station อยู่นะครับผมก็นี้ใส่มาสองใบครับเพราะว่า deck ฮีโร่เนี่ยใช้ gauge ค่อนข้างเยอะครับ ต่อไป Hyper Energy ครับ ตอนนี้ผมได้มาชุด เอฟ ดี ศูนย์ แปด เนาะเป็นตัวเจมโคเซต้า ชาร์จสี่ gauge ครับไล่ Hyper Energy เพียงครั้ง turn ก็ชาร์จสี่ gauge ชาร์จเยอะมากเลยนะ ก็ใส่สองใบนะครับเอามาชาร์จ gauge ต่อไปก็เป็น เอ่อการ์ดเพิ่ม soul เนาะ Scrabble Space นะครับผม skill ไล่กันนี้ได้เมื่อเรา station อยู่นำคูทูเปอร์หรือยอด robot หนึ่งใบจากช่อง drop เราเข้าสู่ soul เรือรบบนสนามเรา จากนั้นนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul เรือรบบนสนามเรา ก็คือเราได้ soul หนึ่งใบ ตัวนี้ก็ได้ soul เรือรบนะครับผมคือเอายัดทำไมไม่รู้เพราะว่าเอายัดไปก็ไม่เทคเกิดอะไรเกิดขึ้น นะครับผมก็ติดไว้สองใบเนาะเอาตัวจับเป็นจาก drop เนี่ยเข้า soul นะครับเอาใส่สองใบนะครับผม ต่อไปตัดเวทครับไล่ได้เมื่อแข่งไล่เมื่อมนครับจะสังเกตตัดเวทแค่นี้เลย ต่อไปเป็นพรเทพสุริยัน ทุกคนน่าจะรู้เทคแล้วนะ เพราะว่าเป็นการ์ดสามัญนะครับผมแต่นี้ก็ใส่สองใบเลย นะครับ แล้วยันที่ใส่สองใบเลยครับ ทุกคนน่าได้ดูเทคแล้วล่ะนะครับผม โอเค ต่อไปก็เป็นบัดดี้แกนดิสนะครับ ไล่ได้ต่อเมื่อ flag ของเราเริ่มต้นเป็น Hero World Dragon World I หรือ สวาย นะครับผม cast cost ครับ เลือกเผ่าบนสนามเราหนึ่งใบ แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge ครับเคาน์เตอร์เปิดดูห้านำการ์ด ที่มีเอ่อเผ่าที่เราเลือก สมมติเราเลือก Dragon หรือมังกรอ่ะมันจะเปิดห้าหยิบมังกร หนึ่งใบอ่ะไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือไว้ใต้กอง แล้วก็ไล่บัดดี้แกนดี้เพียงครั้งคือเป็นใบสามัญ ของ deck แล้วตอนนี้นะครับผมสำหรับ Dragon World หรือ Hero World I สวาย นะครับผมโอเค ใส่ไปหนึ่งใบ ต่อมาก็จะเป็น Lost World นะครับ deck นี้ก็ฟาร์มหนักอยู่แล้วล่ะนะครับผมก็เลยติด Lost World ไปนะครับผมโอเค โอเคสำหรับคลิป list นี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็ประกาศข่าวนะครับ ไอชุด เอฟ เอส เอส ศูนย์ สอง เนี่ย ผมจะ spoil ว่าจะจัด deck อะไร โดย deck แรกที่ผมจะจัดคือ deck อัศวินเวทมนต์ สองเลยคือกาก้า จี โวสายทั้ง Magic และ Dragon สามเลยคือไอ ไอ Lost World นะครับหรือพวกมังกร Mythic สี่เลยคือหมากรุกนะครับผมจัดแค่นี้แหละนะครับ เพราะว่าผม deck ผมไม่มีกี่ deck ที่ผมเล่นนะผมหมากรุกผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วล่ะนะผมก็เลยซื้อของเสริมมาเล่นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ